กันนะ
สวัสดีครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่
จะเปิดสนามทั้งสามรอบชุดแรก
บ้านโป่งสลอนะครับ ตำบลหนองกระปูอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้มา ถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับ
เอาสิพอเริ่มครับนี่ก็พลลอยอะไรตะแคงบันโปงหวยแหลง
การประกวดวัวเทียมไถสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบเปิดสนามนะครับรอบเปิดสนาม
เอาขลมพอไหมเอา
ครับจัดโดยเสี่ยเบนซ์นะครับเสี่ยเบนซ์โป่งสลอด
เอาเปิดสนามครับ
เปิดสนามมีทั้งหมดห้าคู่ด้วยนะ
เออเปิดสนามทั้งสามรอบครับ เออนี่ก็ทีมงานน้องน้ำไทยครับ
เดี๋ยว
น้องน้ำไทยลุงจะอยู่น้องน้ำไทย
ฟังพิธีกรอธิบายไปด้วยนะครับ
อ่ะตอนนี้ก็รถหลาก็เพิ่งนำไล่กันมานะครับนะแดดลมลมตก ตอนนี้ก็ทิศพลเริ่มวัดพลร้อยครับนะ บันโป่งพลร้อย ไล่ตะแข็งห้วยแหลง ตอนนี้ก็น้องเบน น้องเบนปงรอด แล้วก็เสียแจ็คไล่นอก ทีมงานปงสลอดไล่นอกคนนี้นะครับ วันชุดนี้ก็เอาต่อพวนท้องมาก นี่ก็ปงสลอดครับ แล้วก็ตามมาด้วย กำนันพรเจมจิน้องสลา หนึ่งรอบครับ ทีมงาน ลูกดอกจงดีฟาร์ม ลูกเยยุน้องน้ำชาย อันนี้ก็ติดพ่อเริ่มครับนะวัดพ่อร้อย พี่น้องพ่อร้อยอะไรตะแข็ง แล้วก็ตามมาด้วย ทีมงานท้องที่ครับน้องเบน เดินเจ็ดไล่นอก ไล่นอกไล่ไหนหลังวัดพระพุทธนะหลังวัดพระพุทธแล้ว เปิดสนามแล้วครับนะตอนนี้เปิดสนามแล้ว วันนี้ก็สามสิบเมษายนนะครับ ทีมงานเอาตะพวน วงสลอด เอาแล้วก็ตามมาด้วยเจมจิตหนองกะลาเนี่ย สองรอบครับ ทีมงานลงมายายูนน้องน้ำชาย ลูกดอกจงดีฟาร์ม สองรอบ แล้วก็ตามมาด้วยสิทธิ์พ้นแล้วหมดพ้นร้อย สองรอบแล้วครับ เดี๋ยวนี้ดังกันมากครับ ทีมงานท้องที่ปองสลอด แล้วก็เจ็ดไล่นอก อันนี้ก็ทีมงานเอาตะพวนปงสลอน เอาแล้วก็ทำมาด้วยน้องสลาน้องน้ำชาย
ก็หมดนะครับหมดรอบรอบเปิดสนามนะครับ
หกโมงหน่อยๆครับเปิดสนามชุดแรกไปเลยนะครับ เดี๋ยวชุดสองก็เอาต่อไปทุนปาทุนปาทุนปาทุนเกี่ยวขี้ ปาทุนเกี่ยวขี้เอาพี่ตาแรง แล้วก็ช่างแรงช่างแรงพร้อมไหมทีเนี้ย เอาพร้อมนะเดี๋ยวเอาไหลแขด้วย แล้วก็หมอเอฟ เอาต่อหมอเอฟไหลแข ไหลแขด้วยไหลแขสองไหลแขไหลแขนอกแขไหน แล้วก็ เป็นสามยอดมีสามยอดมาด้วยวันนี้สามยอดมาคู่ครับ ปาทูนแล้วก็พี่ตาแรง แล้วก็ช่างแรงไหลแขหมอเอฟ หมอเอฟไหลแข แล้วก็สามยอดสามยอดมาด้วยคู่ครับ
ยากแหลงยาแหลงพอแหลงเป็นไงห้ามปวดใช่ไหมป่วยเนี่ยลงมา
ไอ้ฮะโตทุ่มนั่นไปคุยไว้กว่า
เอา
อ่าชุดนี้นะชุดนี้ อ่าลองทำท่าลองท่าเอามันก็แสงหน้าเขาไปเลย ตอนนี้มาเบียดอยู่นี่หมด
นะครับชุดต่อไปนะครับเป็น รอบที่สอง
อ้าวสวัสดีครับจ้า
นะครับ สวัสดี
อ่ะตลอดเที่ยวทั่วไทย
ครับขอบคุณครับ
เอาตกแต่งให้ดีเลยอ่ะทีมงานสำยอด สำเร็จยอดตรงไหนรู้เนี่ยยังเจอเลยนะ อยู่หมู่ไหนนะ หมู่ห้า หน้าวัด หน้าวัดนะอยู่ฟังหน้าวัดใช่ฟังทานี้ไฟใช่ลังกระทุลังวัดกับกระตุ้มโอง
พูดได้เพราะว่ามันวางนะ
อ๋อห้วยมิ้น เออเพื่อนตาก็มามแล้วเนี่ยทำเกียนมั่งทำไทยมั่งยุ่งหมด อ่ะค่อยๆขยับไปครับนะขยับไปห้วยมิ้น
พันเลยเนี่ย
ห้วยขมิ้นก็บุญเต็ม
ดูบุรีอันตราย
เออแนวอนุรักษ์แนวอนุรักษ์ พอทำมาลองเราเล่นมันก็จัดทุนให้หมดละไอ้เนี่ยพวกเนี้ย น้ำมันก็ขึ้นแล้วเอาขึ้นเอาอะไรเนี่ยตรงเพื่อต้องเอาหัวไตก็มั่งละ
หวาอะไรอะไรก็แย่ไปหมดนะ
เฮ้โอ้โหขึ้นแล้วหยุดได้ย่อนไม่เลยน้ำมัน
ของเราถูกทุกอย่าง
เอาสามยอดสามยอดไปยาวๆไปเลยเอา เพื่อพิน อ่าลองทำท่าเดินยาวๆไปเลย เออเคยฝึกเอ้ยเคยฝึกเอ่อ คอนกรีตวันนี้มาเจอดินมันจะไปไหมนะ อ่ะแล้ว นอกที่เอาเจ๊กเดินหน้าไปอ่าไรนอกไรนอกเดินหน้าครับ ไรนอกวงล้ออ๋อไปมาแล้ว เออบางอันบางอันนะบางอันมานี่เลย เอาสามยอดเออห้วยมิ้นจอดเลยห้วยมิ้น เอาแล้วเอาตอมเอสเอามาเดินหน้ามา เอาแขนเตรียมนะแขนจุดนี้ก็หกคู่ เบนกับ เจ็คนี่ก็ท้องที่ปัดพูน แล้วก็พี่ตาแหลงสังแดงเหมาะเอาตอมเอสแล้วก็ทีมงานห้วยขมิ้นสามยอดหกคู่
โอ้ไข่หาเรื่องจริงเลยอะ กลัวอยู่เลยเนี่ยเตะได้สบายท่านเนี่ย เตะเราได้ยกขาขึ้น
เอาแขนพร้อมนะ เอา เปิดสนามชุดที่สองครับ
อ่าเปิดสนามชุดที่สองนะครับ
อ่าปล่อยไปครับ อันนี้ก็ทีมงานอบตมเอสไล่แข นี่ก็ไล่แข ไล่แขน้องแก้วไล่แขไล่น้องนะ อันนี้ก็ช่างแดงไรแขครับ ช่างแดงไรแข เราก็ตามมาด้วยปลาทูนนี่ ปลาทูนเขียวขี้ เออทีมงานด้วยก็เป็นมันต้องมันมันต้องหลับนะอยู่นะมันต้องหลับ อ่านี่มาน้องไม้ครับอ่าทีมงานห้วยขมิ้น ห้วยขมิ้นก็มาจากโน่นเลยตามด้วยยอดจังหวัดประจวบ อ่าน้องไม้น้องไม้ อันนี้ก็เซเว่นเจ็ดครับ บงตลอดไล่นอก แล้วก็ตามมาด้วย ดังพอด บักอัน เปิดสนามนะจุดที่สองครับนะจุดที่สอง รอผู้ใหญ่ไม้มาด้วยเอามาแล้วมาแล้วผู้ใหญ่ไม้มาแล้ว นี่ก็เอาตอมอเอสไล่แขครับหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบ วันนี้ก็ประเภทเทียมไทยนะครับนะเทียมไทยเทียมสวยงาม แนวอนุรักษ์นะครับ เอาทีมงานช่างแดงในแข นี่ก็เลยแขบอมมัน นี่ก็ปลาชุดเกี่ยวขี้ น้องปุ๊ ตรงนี้ก็น้องปุ๊วงลอดโพกลางนี่ก็เป็นเดียวกันนี่แล้วครับ ทีมงานห้วยขมิ้น ห้วยขมิ้นทำได้ยอด เราก็มาด้วยท้องที่เหรอ เซเว่นเซเซ็ก เราบางอัน ดังพอด ดังพอดกันลูกบอย สองรอบครับสองรอบ อันนี้ก็เอาตอมอเอสไล่แข ไล่แขไล่นอก แนวอนุรักษ์นะครับ หัวเทียมไทย ทีมงานช่างแดงไรแก่บอกมัน วันนี้ดินดีครับดินดี ตามมาด้วยทีมงานปัดทุนเจ้าที่น้องปุขึ้นนะ น้องไม้ครับนะเว้ยขมิ้นเนี่ย อ่าเอาไปแล้วทีนี้หัวขมิ้น อันนี้ก็ท้องที่ ไรนอกตรงสล็อต แล้วก็ตามมาด้วยแถลง ตามมาด้วยอบตมเอสครับ
หมดรอบแล้วครับ รอบที่สอง
เออเป็นห่วงห้วยขมิ้นคู่เดียวเลยกลัวพวกจะน็อกรอบอ่ะ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ยังว่าแล้ว ต้องมันต้องของมันต้องเดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆ